ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Pokemon Go ทุกท่านนะครับผมก็ มาถึงเทศกาลคริสต์มาสกันนะครับผมกับไข่สิบกิโล ได้ข่าวแว่วๆมานะครับว่าในบรรดาไข่ทั้งหลายเนี่ยครับมันจะมีพวก baby ของ Gen สองออกมานะครับเดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าไอ้เจ้าไข่สิบกิโลของผมเนี่ยมันจะ มีตัวอะไรให้ตื่นเต้นหรือเปล่านะครับ ก็เป็นใบแรกเลยครับที่ฟักในเทศกาลนี้ที่เขาปล่อย Gen สองโอ้โห ได้เป็น Lapras ครับ ตัวแรกเลยครับ โอ้ต้องดีใจครับดีใจอ้าวแล้วทำไมโปไอไอโปเกเด็กมันเป็นสี่เหลี่ยมๆแล้วครับเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสองครับโอ้ยนี่ลุ้น Gen สองนะครับเนี่ย แล้วดูครับอือหือ skill เทพเหลือเกินครับ เดี๋ยวดูก่อนครับ มีวิบิสซาร์หนึ่งร้อยเลยทีเดียว Simple Amaze ครับของสีแดง เอช พี สตองเฉยๆครับแหม ก็ ไอ วี ไม่สูงมากครับ ดาวไว้ก่อนครับหายแล้วเป็นเรื่องเลยครับลาปาตัวแรกของผมครับเพื่อนๆครับแหมฟักไข่ได้สิบกิโลครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับว่าจะฟักไข่ได้ครับ คือถ้าจะจับได้นี่น่าจะหมดสิทธิ์แน่นอนครับก็ โชคดีครับวันนี้ได้ไข่สิบกิโลมาหนึ่งฟองนะครับคิดว่าจะเป็นเอ้ยได้ได้ไข่สิบกิโลเป็นลาปาสนะครับ ก็พอดีหมุนโปเกสต็อปได้เนี่ยนึกว่ามันจะเป็นตัว Gen สองให้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนได้ Gen สองมั่งแล้วหรือยังเอ่ยเจ้าตัว baby ที่ เป็นข่าวเขาเล่าๆกันมาเนี่ยนะครับผม ก็ดีใจครับลาปาสนะครับโอ้โห ตัวแรกในโปเกเด็กเลยครับผมเดี๋ยวไปดูไข่ ใบต่อไปครับถ้ามีพวก Gen สองหรือว่าตัวใหม่ๆก็จะมาอัพให้ดูนะครับผมแต่ว่าถ้าตัวเก่าๆขออนุญาตไม่ลงนะครับเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆนะครับผม ก็ ไปลุ้นไข่ใบต่อไปกันครับในเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ baby Gen สองนะครับผมสวัสดีครับ